สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้นำบรรยากาศงานหงายพาข้าวบุญ เฮ็ดบุญหาน้องบอนค่ะ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น ผู้คนในชุมชนมารวมตัวกัน นำข้าวปลาอาหารแล้วก็สิ่งของมาทำบุญ ใส่บาตร เสียงหัวเราะ และรอยยิ้มของญาติพี่น้องสะท้อนถึงความสามัคคี และความผูกพัน ทุกคนมาด้วยใจศรัทธาและตั้งใจทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับ และยังเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงาม ที่เชื่อมโยงผู้คนให้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น เป็นตาปลื้มใจแทนเจ้าภาพเนาะจ้า บางคนก็มาไกลถึงระยอง มาร่วมจิตร่วมใจซอยกันคนละไม้ละมือ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เพราะว่าน้องคนที่เพิ่นจากไปนะคะ เพิ่นเป็นคนดีของชุมชนเฮา ผู้ใดมีหยังเพิ่นก็ไปซอยค่ะ บัดเพิ่นจากไปแล้วก็เลยมีแต่คนคิดฮอดเพิ่น ถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณที่เบิ่งคลิปมาถึงตอนนี้นะคะ